น้อมกราบคติธรรมคำสอน พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ จิตตะพุทธะวันนี้ จะมาแนะนำวิธีการแก้ไข ปัญหาหนี้สินรุงรัง เงินทองไม่พอใช้ ต้องลองทำตามสักครั้งนะคะ เพื่อให้ชีวิตของท่านกลับมาดีขึ้น มีกินมีใช้ เงินทองไม่ขาดมือ คุณผู้ฟังคะ การไม่มีหนี้เลย เป็นลาภอันสุดประเสริฐ ท่านใดที่ดวงตก และมีปัญหาเรื่องเงิน หนี้สินรุงรัง เงินทอง ไม่พอใช้จ่ายอย่างหนักนั้น ให้สวดพระคาถาเรียกทรัพย์ ของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโคดูนะคะ เป็นพระคาถาที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า คาถาพระปัจเจกะโพธิโปรดสัตว์ หรือคาถาพระปัจเจกะพระพุทธเจ้า กล่าวกันว่าหลายคนที่สวดภาวนาอย่างต่อเนื่อง จะมีเงิน มีธุรกิจที่มั่นคง พลิกชีวิตได้ ราวกับปาฏิหาริย์ค่ะ พระคาถานี้สามารถใช้สวดภาวนาได้เป็นประจำ ทั้งเวลาตื่นนอนจำนวนสามจบ หรือเวลาใส่บาตรหนึ่งจบ และก่อนนอนสามจบ หรือมากกว่านั้น เพื่อเป็นองค์บริกรรมต่อเนื่องตลอดทั้งวัน พุทธคุณของพระคาถาเรียกทรัพย์ เมื่อค้าขายจะทำให้มีโภคทรัพย์มากมาย เรียกเงิน เรียกทอง โชคลาภ ค้าขายร่ำรวย โดยให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วภาวนาคาถา พุทธะมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม คุณผู้ฟังคะ นอกจากนี้แล้ว ยังมีคาถาล้างกรรม ที่เป็นที่รู้จักกันอีกคาถาหนึ่ง และสำหรับที่มาที่ไปของพระคาถานี้ ก็มีครูบาอาจารย์ ท่านได้เล่าไว้ว่า คุณยายฟื้น บ้านอยู่ข้างวัดบางนมโค ท่านมักจะมาขึ้นพระกรรมฐานกับหลวงปู่ปาน เป็นประจำ วันหนึ่งได้มีชายสองคน มาคุมร่างแกไป ถึงสำนักพระยายมราช เมื่อตรวจดูดวงชะตา ก็รู้ว่าเอามาผิดคน ท่านพระยายมราช จึงสั่งให้เอาแกกลับมาส่ง แต่ก่อนที่จะกลับมานั้น ท่านได้ฝากสองคาถานี้ ให้นำมาถวายหลวงพ่อปาน นั่นก็คือ คาถาล้างกรรม เพื่อที่ลูกหลานคนใดได้สวด บรรพบุรุษจะบรรเทากรรมหนักลงได้ และอีกคาถาก็คือบทกรวดน้ำ ที่สามารถกรวดให้แก่วิญญาณสัมภเวสี ให้พ้นทุกข์ได้ค่ะ เมื่อกลับมายังโลกมนุษย์ คุณยายฟื้น ก็ได้นำมาถวายหลวงปู่ปาน ซึ่งคาถานี้ก็มีอยู่ในหนังสือเล่มเก่า ของวัดบางนมโคด้วยค่ะ คาถาล้างกรรม ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วภาวนาคาถาว่า พุทโธอรหัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอรหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนัง ชีวิตตัง ให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิต ทุกวิญญาณ จงไปผุดไปเกิด โดยให้สวดจำนวนสามจบค่ะ บทกรวดน้ำ ให้ภาวนาว่า อิมินา ปุญญกัมเมนะ ขอเดชเดชะ กุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าอุทิศไปให้ คุณบิดามารดา ญาติกาทั้งหลาย สมณชีพราหมณ์ อีกทั้งเลือด ริ้น ลา พระอินทร์เจ้าฟ้า พระโคดม พระพรหมมีฤทธิ์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระเพชรฉลูกัน พระมาตุลี พระกุมภาลี พระภูมิเจ้าที่ แม่ซื้อพันจิต พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่นำข้าพเจ้ามาเกิด ในท้องพระพุทธศาสนา แม่พระคงคาไหล แม่พระเพิง แม่พระพาย แม่พระฉูดฉาด พระยายมราช ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นายสมุหบัญชี ตัวข้าพเจ้านี้ ได้กระทำผิด จะขอแผ่อุทิศ ไปยังฝูงผีทั้งหลาย ปิดอบายให้มั่น เปิดประตูสวรรค์ ให้สว่างกระจ่างแจ้ง เกิดในเมืองมนุษย์ ให้เป็นสุข เกิดในเมืองสวรรค์ ให้เป็นสุข ท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นิพพานัง ปัจจโยโหตุ พุทธัง ชั่วอนันตัง ธัมมัง ชั่วจักกวาลัง สังฆัง นิพพานัง ปัจจโย โหตุ ค่ะ และหากว่าคุณผู้ฟังมีการสวดบทนี้เป็นประจำ ผู้สวดเองก็จะมีแต่ความสุข สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายจะไม่มากล้ำกลายชีวิต จะทำให้อายุยืน นอกจากที่แนะนำไปข้างต้นแล้ว ก็จะขอแนะนำเพิ่มเติม ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังอยากให้ชีวิตดีขึ้น แบบทันตาเห็น ให้ทำดังนี้ค่ะ ต้องสวดมนต์ พระคาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อย่างน้อยวันละเก้าจบ ในทุกวัน ถ้าจะให้ดี ว่างเมื่อไหร่ ก็ให้สวดเมื่อนั้น ถ้าติดขัดการเงิน แบบหนักหนา สาหัสสากรรจ์ เจียนจะตายเสียให้ได้ ให้ตั้งใจท่องพระคาถา วันละหนึ่งร้อยแปดจบ แต่ที่สำคัญมากๆ ก็คือในเวลาที่ท่องนั้น ห้ามเอาจิตไปคิดถึงแต่เรื่องเงิน แบบให้ได้มาเร็วๆ ให้ถูกหวย ให้มีลาภก้อนใหญ่ หรือความโลภอะไรก็ตาม เพราะกรรมทางใจไม่ดีเหล่านี้จะไปหน่วงกรรมดี และสิ่งที่ควรจะได้ ต้องปล่อยใจให้สบายๆ คิดว่าเป็นการสวด เพื่อโมทนา พระคุณความดีของหลวงพ่อปาน และหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก็พอค่ะ เมื่อสวดพระคาถาเสร็จแล้ว ให้ตั้งจิตอธิษฐาน กล่าวดังนี้ ขอบารมีแห่งพระคาถา หลวงพ่อเงิน ไหลมาเทมา หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ โปรดดลบันดาล ให้อธิษฐานตามที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นค่ะ และต้องเป็นเรื่องเดียว ถ้าเรื่องเงินก็เรื่องเงิน จำนวนเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้น เรื่องการค้าก็การค้า อย่าขอมั่วไปหมด เมื่อได้เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ค่อยขอเรื่องต่อไปที่ต้องการ อีกทั้ง ห้ามบนบาน ติดสินบนเด็ดขาดนะคะ เคล็ดวิชานี้ใช้ได้ผลมามากมาย ทั้งคนที่ตกงาน หางานทำไม่ได้ คนที่เป็นหนี้สิน ที่แทบฆ่าตัวตาย คนที่สิ้นหวังในชีวิต รอดมาแล้วทั้งนั้น แต่ต้องทำจริง อย่าทำเล่น หากท่านได้ทำครบถ้วนทุกประการที่ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำไว้แล้ว รับรองว่าทุกท่านก็จะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเอง ในเวลาไม่นานนักแน่นอนค่ะ พระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก่อนสวดพระคาถาให้ตั้งจิตให้นิ่ง ท่องนะโมสามจบ แล้วภาวนาคาถาว่า สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปลายันติ พรหมาจะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ คุณผู้ฟังคะ ถ้าสวดได้อย่างน้อย วันละเก้าจบ ถ้าดวงตกหนักมาก หรือการเงินติดขัด การค้ามีปัญหา มีแต่เรื่องร้ายๆ ให้สวดหนึ่งร้อยแปดจบ หรือได้มากตามกำลังศรัทธา ก็จะดีมากค่ะ นอกจากนี้ยังมีเคล็ดลับที่จะช่วยเสริมดวงการเงิน เพื่อช่วยหนุนดวงอีกทางหนึ่ง นั่นก็คือ หนึ่ง ต้องใส่บาตรทุกวัน หรือหมั่นทำบุญทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นทาน ศีล ภาวนา และอุทิศบุญให้กับหลวงพ่อเงิน ไหลมาเทมา พระพุทธรูปปางอุ้มบาท ที่อยู่ที่วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี หากคุณผู้ฟังมีโอกาสให้ไปไหว้ท่านที่วัดท่าซุงเลย อุทิศบุญให้กับพรหมเทวดาที่รักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลรักษา หลวงพ่อเงิน ไหลมาเทมา อุทิศบุญเพื่อโมทนา พระคุณความดีหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อุทิศบุญให้เทวดา รักษาตัว เทวดาที่ดูแลบ้านเรือน และร้านค้า สถานที่ทำงาน อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร แบบเฉพาะเจาะจง เรามีเรื่องใดที่ต้องเร่งแก้ไขด่วน ให้กล่าวถึง เจ้ากรรมนายเวรแบบนั้นเลย เช่น โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ตกงานอยู่ในขณะนี้ หรือโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เกิดปัญหา เรื่องเงินอย่างหนักหนาในขณะนี้ หรือโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เกิดปัญหาทางการค้าอย่างรุนแรงในขณะนี้ สอง การรักษาศีลห้าเท่าชีวิต เท่าที่จะทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศีลข้อที่สี่ และศีลข้อที่ห้า ต้องถือสัจจะ ห้ามผิดคำพูด เป็นอันเด็ดขาดค่ะ เพราะคำพูดนี้สำคัญมาก แม้แต่มหาโจรยังยึดถือข้อนี้เป็นอันดับแรก และห้ามกินเหล้าเมายาทั้งสิ้น เพราะถ้าผิดศีลสองข้อนี้แล้ว ถือเป็นกรรมที่จะไปขัดขวางเรื่องดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต ไม่ให้เกิดขึ้นเลยนั่นเองค่ะ สาม การบริจาคเลือดเพื่อเสริมดวง ถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการเสริมดวงการงาน และต้องการให้ชีวิตในด้านอื่นๆ มีความเจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆกัน ก็สามารถเลือกวิธีการบริจาคเลือด และบริจาคอวัยวะในการทำบุญได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งบุญของการบริจาคเลือดและอวัยวะนั้นเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะสามารถช่วยต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับผู้อื่นได้ อีกทั้งยังเป็นการให้โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินสักบาท จึงมั่นใจได้เลยว่าชีวิตการงานและด้านอื่นๆของคุณจะต้องดีขึ้น และพุ่งสุดๆอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ และสำหรับเรื่องราวดีๆ ที่ทางช่องจิตตะพุทธะได้นำมาฝากคุณผู้ฟัง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ หากว่าท่านเห็นว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง ขอให้ท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ